ดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ค่ะ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราสามคนมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ปุ๊กแต่แล้วก็โบค่ะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เช้าวันนี้เราสามคน โอ้โหนำข่าวสารต่างๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปเริ่มต้นกันที่ความห่วงใยค่ะ จากทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ตอนนี้ฝากเตือนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ให้ระวังเพลี้ยแป้งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ระบาดอย่างหนักเลยนะคะ และถ้าหากพบนะคะก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะรีบป้องกันแล้วก็กำจัดโดยด่วนละค่ะ นายโอฬารพิทักษ์นะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดเผยถึงสถานการณ์เพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง จากการประมวลผลสภาพอากาศในทุกภาคขณะนี้มีอากาศร้อนจัด ซึ่งสภาพอากาศเช่นนี้ก็เป็นสภาพที่เหมาะสมกับการระบาดของเพลี้ยแป้ง จึงส่งผลให้มีพื้นที่การระบาดเพิ่มขึ้น จากการรายงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังพบการระบาดแล้ว แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่โดยพบเพลี้ยแป้งระบาดในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา ขอนแก่น บุรีรัมย์ ชัยภูมิ อุดรธานี มุกดาหาร อุตรดิตถ์ ระยอง ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี กาญจนบุรี และสงขลา โดยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เกิดการระบาดเป็นมันสำปะหลังที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ เดือน ที่เหลือเป็นการระบาดในมันสำปะหลังอายุ สี่ถึงแปด เดือน และมากกว่า แปด เดือน โดยจากข้อมูลดังกล่าวนั้นจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เกิดกับมันสำปะหลังที่มีอายุน้อย และเกิดการระบาดค่อนข้างรวดเร็ว อาจจะเนื่องมาจากมีเพลี้ยแป้งติดมากับท่อนพันธุ์ที่เกษตรกรนั้นนำมาปลูก ผนวกกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะสมกับการระบาด แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมาถือว่าไม่รุนแรงและก็ยังสามารถที่จะควบคุมได้ ซึ่งในขณะนี้นะคะทางกรมส่งเสริมการเกษตร ได้มีการดำเนินการปล่อยตาลเบียนและแมลงช้างปีกใสตามพื้นที่ที่พบการระบาด เพื่อควบคุมจำนวนประชากรของเพลี้ยแป้ง อีกทั้งยังมีศูนย์ศัตรูพืชชุมชนและศูนย์บริหารจัดการศัตรูพืช พร้อมให้ความรู้กับเกษตรกรในการป้องกันและกำจัดก่อนที่จะมีการก่อให้เกิดความเสียหายกับผลผลิตของเกษตรกร